สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะรายงานข่าวประจำวันอังคารที่ สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พยากรณ์อากาศในเรื่องของฝนฟ้าทั่วเมืองไทยนะคะ พร้อมด้วยเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น และสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี สักครู่กลับมาติดตามค่ะค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรี สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้นในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมานะคะ มีผู้ติดเชื้อ เพิ่มขึ้น สาม ราย และพบผู้ติดเชื้อเข้าข่าย หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ราย มีผู้รักษาตัวหายกลับบ้านได้ แปด ราย กำลังรักษาตัว ห้าสิบแปด รายและมีภาวะปอดอักเสบ สามสิบเจ็ด ราย ผู้เสียชีวิตยังคงที่อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด นับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำหรับความครอบคลุมวัคซีนโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดลพบุรีนั้น มีผู้ที่ฉีดทีมมีผู้ที่ฉีดเข็มที่หนึ่งนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ราย คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์เข็มที่สอง ห้าแสนเก้าหมื่นสามพันแปดร้อยสิบสี่ ราย คิดเป็น เก้าสิบสามจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเข็มที่สาม สามแสนสามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ราย คิดเป็น ห้าสิบหกจุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในขณะนี้ในส่วนของผู้ที่ต้องการจะฉีดวัคซีนกระตุ้นภูมิคุ้มกันทั้งไฟเซอร์และแอสตราเซเนกา โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช มีห้วงเดือนให้จองการรับวัคซีนซึ่งจะตรงกับวันหยุดในช่วงเสาร์อาทิตย์ ท่านใดที่ต้องการจะใช้บริการสอบถามได้ที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราช ในส่วนของโรงพยาบาลอานันทมหิดลวันจันทร์ที่ สิบเก้า กันยายนวันจันทร์หน้านะคะ สำหรับผู้ที่มีอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี ไปสอบถามและจองคิวกันได้ในเรื่องของการรับวัคซีนค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ ใช้ชีวิตประจำวันด้วยความสะอาด รักษาสุขอนามัย และสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคม สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งหลังออกพ้นชายคาบ้าน ไม่ล้วงแคะแกะเกาตา จมูกและปาก สามอวัยวะที่จะนำพาสื่อโรคโควิดเข้าสู่ร่างกาย เป็นการสร้างความปลอดภัยในเบื้องต้นสำหรับทุกท่านค่ะ เป็นเรื่องของสถานการณ์สภาพอากาศ เป็นการพยากรณ์อากาศภาคกลางค่ะ ในห่วงวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมกำลังปานกลางพาดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน ภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมประเทศกัมพูชา ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทย ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ในส่วนของภาคกลางนั้นมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี ชัยนาท สระบุรี นครปฐม กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ค่ะคุณผู้ชมคะและมาปิดท้ายกันที่ข่าวของ อุบัติเหตุค่ะ ภาพจากกล้องวงจรปิดเผยให้เห็นภาพนาทีระทึกนะคะหนุ่มมากับภรรยาค่ะซิ่งเก๋งปรากฏว่าเสียหลักพุ่งชนหน้าร้านจำหน่ายแก๊สครัวเรือนแล้วก็น้ำดื่มนะคะมีความเสียหายโดยเฉพาะรถของร้านแก๊สถูกชนด้วย โดยเมื่อวันที่ เก้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่ามีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์คลิปภาพกล้องวงจรปิดเผยเห็นภาพอุบัติเหตุรถยนต์เก๋งเสียหลักพุ่งชนร้านค้าริมถนนสายบ้านเบิกท่าวุ้งตำบลบ้านเบิกอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีโดยเหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีที่ผ่านมา โดยเห็นภาพหลังจากชนแล้วคนในรถเก๋งสองคนเป็นผู้หญิงกับผู้ชายได้ลงจากรถมายืนมองดูความเสียหาย ซึ่งผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่เกิดเหตุบริเวณร้านสมัยเงินกรุ๊ปตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลบ้านเบิก อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี พบกับนายไอซ์สมัยเงิน อายุ สามสิบเก้า ปีเจ้าของร้าน โดยเปิดเป็นร้านขายส่งแก๊สถังครัวเรือนกับน้ำแพ็ค พบยังมีร่องรอยการถูกชนที่หน้าร้านเป็นรอยล้อรถเก๋งเบรกเป็นทางยาวประมาณ สามสิบ เมตร มุ่งหน้าไปทางอำเภอท่าวุ้ง ชนกับเสาหลังคาหน้าร้าน หลุดจากฐานบล็อกที่พื้นจำนวนสองต้น หลังคาถล่มลงมา และยังไปพุ่งชนรถยนต์กระบะยี่ห้ออีซูซุสีเทา หมายเลขทะเบียน สบฤษีรอเรือ เก้าหกหกเจ็ด สิงห์บุรี ซึ่งบรรทุกถังแก๊สเตรียมส่งลูกค้าที่จอดอยู่ได้รับความเสียหาย โชคดีที่ไม่มีถังแก๊สระเบิด และเป็นช่วงพักเที่ยง พนักงานได้ออกไปกินข้าวกันได้เพียงประมาณ เจ็ด นาทีเอง ยังความโชคดี ซึ่งปกติแล้วตนจะนำรถเก๋ง รถเบนซ์คันโปรดสีขาวทะเบียน สาม ขอไข่งองู หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานคร มาจอดอยู่ที่หน้าร้านเป็นประจำทุกวัน แต่วันนี้ยังไม่ทันได้เอาออกมาจอดจึงไม่ได้รับเคราะห์ไปด้วย สำหรับรถเก๋งคันก่อเหตุเป็นรถยี่ห้อ ฮอนด้าซิตี้ สีเทาดำ หมายเลขทะเบียน กไก่ลอลิง หนึ่งหนึ่งสี่แปด ลพบุรี สภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน ทราบว่าคนขับคือนายพลวัฒน์สายน อายุ สามสิบสอง ปี ชาวอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี มากับภรรยาได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่หน้าอก จากสายรัดเข็มขัดนิรภัย จากการสอบถามทราบว่าได้ขับรถมาจากกรุงเทพมหานคร กำลังกลับบ้านพักที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ซึ่งมาด้วยความเร็วสูง แล้วมีอาการวูบ ทำให้รถพุ่งเข้าข้างทางชนร้านค้าได้รับความเสียหายยับเยิน หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านเบิก ได้ตรวจสอบและบันทึกเหตุการณ์ และบันทึกที่เกิดเหตุไว้เป็นหลักฐาน ส่วนรถเก๋งคันก่อเหตุมีประกันภัยชั้นหนึ่ง ซึ่งจะได้มีการเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไป
รถเก๋งขาวๆสักคัน <laughs> เจ้าของอยู่เปล่า
ตรงนู้นก่อนรู้ไหมปุ๊บ
ครับชนชนลูกเลยที่มีรถจอดชนคันแล้วชนหักเสาเลย
อ๋อ
แก๊สอยู่หลังรถผมลูก
เหรอรถคันไหน
ช้ามาแล้วเขาไม่รู้แล้วชนแล้วเดี๋ยวมันพับมา
อ๋อหลังคาก็อันตรายเหมือนกันนะเนี่ยเนาะ
ครับครับ
เนี่ยนะคันนี้นะ
ครับ
ปกติจอดตรงหน้าบ้าน
ครับ
โอ้ถ้าโดนคันนี้เข้าไปก็เยอะเลยทีเดียว
พอดีวันนั้นเทหินกันตรงนี้ครับผม
โอ้
ครับ
ขายน้ำด้วยขายแก๊สด้วยเนาะ
ครับครับ
เราล่องมันมาจากนู้นเลยใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
ขอ add ไลน์หน่อยครับ เดี๋ยวเขาช่องเก้ามันจะแน่นด้วยมันจะต้องอยู่ที่
ที่ส่งไปที่หรือว่าไม่ คุณใช่ไหมครับ
แจ๋วเลยสวยเลยชอบ คลาสสิกมาก ไม่ว่าไงใช่ไหมยังไม่ได้เรียกสอบใช่ไหมเนี่ย ค่าเสียหายด้วย
ครับ อันนี้จะเป็นพวกภาพนิ่งแล้วก็
อืม
ในราคาที่พัง
ส่งไปได้เว็บไซต์เล่น
อ่าได้อ่าที่จริงคนแถวนี้เขาจะเขาจะเรียกผมไอ้สมัยเงินครับ ไอ้สมัยเงิน อันนี้ตอนรื้อถอนรถอะไร อันนี้เอาไว้ไหมไม่เอา
เป็นเป็นคือไอ
ผู้สร้างโรงเรือนะครับ
หลวงปู่ทวดเหรอ
เดี๋ยวช่วยเล่าเหตุการณ์ช่วงนาทีเกิดเหตุหน่อยครับ
ครับนาทีเกิดเหตุนะครับผมนั่งทำงานอยู่ในบ้านนะครับ ช่วงเวลาเกิดเหตุนี้ประมาณเที่ยงห้าสิบห้าทีนะครับก็ผมนั่งทำงานอยู่แล้วได้ยินเสียงดังมากเลยครับก็เลยวิ่งออกมาดูพอวิ่งออกมาดูแล้วก็เจอ สภาพก็คือว่าหลังคาร้านก็คือพังหมดมาหมดเลยแล้วก็ตรงนี้จะมีรถกระบะส่งของจอดอยู่หนึ่งคันนะครับก็ รถเก๋งนะครับก็เนี่ยลอยพุ่งชนมาแล้วก็ชนรถกระบะ
อืม ครับ
แล้วก็พังหมดเลยครับผม ก็ช่วงเวลานั้นอ่าเป็นช่วงเวลาพักกลางวันพอดีนะครับ ก่อนที่จะเกิดเหตุก็คือว่าเด็กได้ออกไปกินข้าวกันประมาณเจ็ดนาที
อืม
ครับ แล้วก็ พอเสร็จปุ๊บก็รถก็มา
อืม
ขับรถมาไม่งั้นก็ สูญเสียเยอะครับผมเพราะเด็กจะนั่งเสร็จลูกค้าจะมากันแบบนี้ครับจะมาซื้อของกันซื้อของเนี้ยครับผมกันตลอดทั้งวันครับผมครับ
แล้วไอ้คนขับรถที่อุบัติเหตุมันเจ็บหรือเปล่าครับ
คนขับรถอ่าไม่ไม่ไม่บาดเจ็บครับก็จะมีอ่ามีรอยช้ำที่เข็มขัดนิรภัย ครับ
ดู
ได้ดึงหลังไว้ครับผมครับ
ดูดูดูจากอาการเขาแล้วเขาคุยคุยเขาไหมว่าเขาเป็นสาเหตุเพราะอะไรได้ถามเขาไหม
อ๋อตอนนั้นมันชุลมุนครับผมชุลมุนครับก็เลยอ่า
ครับ
พอเสร็จปุ๊บผมก็วิ่งมาเพราะว่ารถท้ายรถผมอะมันมีมันมีแก๊สหุงต้ม
ครับ
ที่กำลังเตรียมส่งลูกค้านะครับก็คือว่าพอชนปุ๊บมันก็มีพวกควันแล้วก็มีน้ำมันไหล
อืม ครับ
นะครับผมก็อ่ารีบตกใจก็รีบเอาถังแก๊สลงจากรถก่อนเพราะกลัวมันระเบิดครับผมครับ
ปกติรถบรรทุกแก๊สที่จะส่งลูกค้ารอจอดอยู่ตรงนี้
อ่าคือคือรถบรรทุกแก๊สวันนั้นก็คือว่า ลูกอ่าลูกน้องนะครับก็คือว่าเอาแก๊สขึ้นไว้นะครับแล้วก็มาจอดตรงนี้แล้วก็เขาก็ไปกินข้าววันกัน
อืมเตรียมส่งว่างั้นเถอะหลังที่เข้า
นะครับ เตรียมส่งครับใช่เตรียมส่งครับผมครับเตรียมส่ง
แล้วทางเจ้าที่ตำรวจเขาว่าไงบ้างครับ
เจ้าที่ตำรวจตรงนี้ผมจะยังไม่ได้เข้าไปครับผมครับยังไม่ได้เข้าไปที่โรงพักครับผม
ค่าเสียหายเนี่ยเบื้องต้นประมาณสักเท่าไหร่
ค่าเสียหายเบื้องต้นเออตอนนี้ก็คือว่าอยู่ที่รอประกันครับรอประกันครับเขามาดูเบื้องต้นก็คือมีการรื้อถอนซากปรักหักพังออกไปให้เบื้องต้นครับ
ครับรถเสียหายกี่คันรถเรา
รถเสียหายหนึ่งคันครับ
ตอนนี้อยู่โรงพัก
ตอนนี้รถอยู่ที่โรงพักครับ
ทั้งสองทั้งคู่กรณีเลยเหรอ
ใช่ครับอยู่ทั้งสองคันครับ
ได้ยินเสียงว่าปกติจะมีรถเบนซ์มาจอดอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ใช่ครับ
รถเบนซ์ส่วนตัวของเรานะ
ใช่ครับ
วันเกิดเหตุ
วันเกิดเหตุก็คือพอดี วันนั้นมีพวกช่างมาเทหิน
ครับ
นะครับแล้วก็คือรถเอาออกไม่ได้
ออกไปได้
ครับรถเอาออกไม่ได้ครับ
ก็เลยรอดไป
ปกติก็คือว่าจะจะคือเวลาเอารถออกไปใช้แล้วพอกลับมาก็คือจะจอดไว้ตรงตรงนี้ครับ
ถ้าจอดแล้วคิดว่าต้องโดนไหมในรัศมีโดนแน่นอน
โดนครับโดน โดนครับโดนแน่นอนครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวทั้งหมดจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีนะคะ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราในวันนี้ได้หมดเวลาลงแล้ว คุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ